พีชปาล์มที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรนะครับ ก็แปลงนี้เนี่ยปลูกหลายพันต้น จะมีหลายอายุครับ หลายไซส์ อย่างไซส์ที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นการปลูกเพื่อตัดยอดนะครับ ก็อายุประมาณ น่าจะประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ลงดินเอาไว้ ก็ปกติแล้วดินที่นี่จะเป็นดินหิน เป็นหิน เป็นหินลูกรังนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีแล้วก็สวยงามมากๆ เมื่อเปรียบเทียบกับการปลูกปาล์มหรือว่ายางพารา เป็นพื้นที่ของป้าเขียวเนี่ยก็ใช้พื้นที่ล้มยางนะครับ แล้วก็ปรับที่เพื่อปลูกพีชปาล์มทั้งผืนเลย เราก็เลยจะเห็นปลา
ดินไม่งั้นถ้าไม่เติมมันมันมันจะล้ม
จะเห็นการปลูกพีชปาล์มที่มีหลายไซส์หลายขนาด อันนี้ก็ตอนแรกปลูกเพื่อจะเอาผลนะครับ ก็จะมี
เดินไปดูแปลงนู้น
โครงการที่จะปลูกเพิ่มเข้าไปเป็นปลูกเพื่อตัดยอด
เข้าใจว่าเป็นปลาปัว
ก็ถือว่าเติบโตดีมากในโซนนี้เป็นการปลูกเพื่อเอาผล ตอนนี้ให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่เป็นชุดแรก หนึ่งร้อย ต้นที่ป้าเขียวได้ลงปลูกเป็นชุดแรกครับ ก็เห็นว่ามันเติบโตได้ดีก็เลยเพิ่มการปลูกเข้าไปในโซนนี้เป็นโซนที่สอง แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับ มี สามสี่ โซน รวมทั้งเป็นการปลูกเพื่อประดับด้วยนะครับ ก็ปลูกตกแต่งรอบๆพื้นที่บ้านด้วยนะครับ ก็จะมีคนสนใจใกล้ๆ ก็เข้ามาเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้ป้าเขียวทำการจัดการดูแลอย่างดีนะครับ มีการจัดการโคน มีการตัดแต่งหน่อ แปลงนี้เป็นแปลงต้นแบบ เป็นแปลงที่จะไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ ก็ถือว่าการจัดการเนี่ยดีมากๆ ก็มีคนมาเยี่ยมป้าเขียวบ่อยเลยนะครับ
ธรรมดาคนใต้ถึงถึงจะพูด
อย่างต้นนี้เราก็จะเห็นว่า
ทองแดง ผมอยู่ชลบุรีสามสิบกว่าปีไปพูดที่ไหนก็แต่จะ
จัน ออกมาเต็มเลยนะครับ
ถ้าว่าเขาฟังก็เอาทองแดง
ให้ผลแล้วด้วย นี่ครับ อายุน่าจะประมาณสองปีนะครับ ก็
อันนี้อันนี้กี่เซนได้แล้วนี่
หนึ่งต้นเนี่ยแตกจันเป็นสิบจันเลย
เดี๋ยวตั้งวัวกินเลย
ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่
วัวกิน เขาบอกช้างผ่านไม่ได้นะ
จันล่างๆสมบูรณ์นะครับก็จันใหญ่
ทำลายมันผมหอม มันหอมในประเภทมันมันหอมของซัด
ก็ถือว่าทางใต้เนี่ยอายุประมาณสองปีนี้เริ่มให้
มันได้กลิ่นหอม เราได้กลิ่นน้ำหอมแต่ว่าจมูกเรานี่อาจจะไม่ได้เหมือนกัน
ผลผลิตแล้วนะครับ
ที่ได้ไม่รู้ขาวเข้ามาพังหมดเลย
ก็ อยู่ที่การจัดการอยู่ที่
ครับเข้ามา
การ บำรุงดินการให้น้ำสม่ำเสมอ การจัดการง่ายนะครับพีชปาล์มเป็นพืชตระกูลปาล์มอยู่ในวงหมาก ที่เราก็รู้กันว่า
อืม
ดูแลง่าย อย่างต้นนี้เนี่ย
โอกาสก็
แทงจั่นออกมาจาก ข้อด้านล่างเลย
ก็ก็เตรียมการจะ
ซึ่งก็
ที่จริงปลูกไม้ป่าไว้แล้วแต่ว่าโดนหญ้ารก
เซอร์ไพรส์นะครับ ว่า
เลยมันไม่ไปก็เลยพรวนทิ้งไว้
พีชปาล์มในเมืองไทยเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆ โดยเฉพาะโซนพื้นที่ทางใต้ แต่ว่า ภาคอื่นก็ปลูกได้นะครับ